สะเก็ดดาววันนี้มาขำๆฮ่าๆเมื่อสองหนุ่มแดนอีสานหนุ่ม Ruj และหนุ่ม Ritz ได้มาปะกันจังๆกับน้องน้ำขิงและน้องกี่ นักแสดงตัวน้อยจากหนังเรื่องปัญญาเรนูอะงานเนี้ยมาคนบ้านเดียวมาเจอกัน ก็เลยปล่อยมุกเป็นสำเนียงอีสานกันม่วนซื่นอย่างที่เห็น
บอกว่า พ่อหนาน้องแต่เทียแรกเนาะน้องกัน น้องแลมมาหาน้องมาขอถ่ายรูปน้ำแล้วก็บอกภาษาอีสานสดๆสดๆใส่เลยพะนะโอ้ยเราก็ไม่รู้ไงว่าเป็นคนอีสานคือด้วยหน้าของน้องพี่ก็ดูไม่ออกจริงๆด้วยหน้าของน้องพี่ก็ดูไม่ออกจริงๆว่าน้องเป็นคนอีสานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอบคุณค่ะ มากใครไลฟ์ก็กันไอริดก็ไอริด
ไอรีดจ้ะ
ตอบดีนะน้องอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
ชอบทั้งสองค่ะ
ในใจอยากได้สองมันว่าเจ
แบบนี้
ในใจอยากได้สองมันว่าเจ
แบบนี้ ชอบกระจีบเลยชอบกระจีบเลยเซ่
ชอบกระจีบเลยชอบกระจีบเลยเจนะ
ด้วยหน้าของน้องพี่ก็ดูไม่ออกจริงๆว่าน้องเป็นคนอีสานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอบคุณค่ะ
ในใจอยากได้สองมันว่าเจ
แบบนี้